เด็กพิการและเด็กด้อยโอกาส เริ่มได้รับความสนใจและการเข้ามาดูแลช่วยเหลืออย่างจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆ พร้อมๆกับการเพิ่มจำนวนของพวกเขาเหล่านี้ เด็กพิการและเด็กด้อยโอกาส จะต้องได้รับการช่วยเหลือดูแลอย่างพิเศษ ตั้งแต่การใช้ชีวิตประจำวัน การเรียนรู้ การดูแลสุขภาพและจิตใจ เพื่อให้พวกเขาได้พัฒนาศักยภาพของพวกเขาที่มีอยู่ได้อย่างเต็มที่ และที่สำคัญจะต้องได้รับโอกาสทางการศึกษาที่ทัดเทียม และการยอมรับของสังคม
ครับสำหรับการ จัดงานมหกรรมการจัดการศึกษาสำหรับการมีงานทำสำหรับเด็กพิการและผู้ด้อยโอกาสเนี่ยนะครับเราก็จะจัดเป็น 4 ภูมิภาคนะครับ ครั้งแรก จุดแรกก็คือที่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เพชรบุรีนะครับก็คือจัดวันที่ 22 ถึงวันที่ 24 สิงหาคม 2555 นะครับ จุดที่ 2 เราจะไปจัดที่ ภาคเหนือนะครับที่ศึกษาสงเคราะห์โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เพชรบูรณ์นะครับในวันที่ 24 ถึงวันที่ 26 สิงหาคม 2555 แล้วก็จุดที่ 3 นะครับที่จะจัดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นก็คือราชประชานุเคราะห์ 19 ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ อำเภอทุ่งสงนะอันนั้นก็จะจัดในวันที่ 7-9 กันยายน แล้วก็จุดสุดท้ายนะครับเราจะไปจัดที่อุดรธานีนะฮะที่ ทุ่งศรีเมืองนะครับในวันที่ 13 ถึงวันที่ 15 กันยายน 2555 นะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่อยู่ใน บริเวณใกล้ๆนะครับหรือจากที่ไกลๆนะครับเพื่อที่จะไปดูความรู้ความสามารถหรือศักยภาพของเด็กพิการและเด็กด้อยโอกาสนะครับในการที่จะได้แสดงออกทางการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำหรือการจัดการศึกษาด้านอาชีพนั่นเองนะครับก็ขอเชิญชวนครับทุกท่านครับผม